ดราม่าคำชะโนด คิวเทโอปป้า ถูกพ่อค้าแม่ค้ารุมขายลอตเตอรี่ สิบ ใบ สามพันเก้าร้อย บาท ดราม่าคำชะโนด คิวเทโอปป้า เจอพ่อค้าแม่ค้ารุมขายลอตเตอรี่ หวย สิบ ใบ สามพันเก้าร้อย บาท วันนี้เรามีประเด็นร้อนแรงที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกโซเชียลมีเดีย กับดราม่าที่เกิดขึ้น ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ชื่อดัง อย่างเกาะคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี เมื่อยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลีใต้ที่เติบโตในเมืองไทย คิวเทโอปป้า หรือ KyutaeOppa ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า แปด ล้านคน ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับเดือด อะไรคือที่มาที่ไปของเรื่องนี้ และทางคำชะโนดจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไร ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิวเทโอปป้า ได้โพสต์คลิปวิดีโอบนช่อง YouTube ในตอน เที่ยวอุดรธานี โนแพลน คำชะโนด โดยเผยให้เห็นการเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีอย่างเป็นกันเอง ตั้งแต่ลงเครื่องที่สนามบิน รับประทานอาหารท้องถิ่น ไปจนถึงการเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกาะคำชะโนด วังนาคิน ดินแดนแห่งพญานาคราช ปู่ศรีสุโธและย่าประทุมมา ซึ่งเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวและสายมูเตลู นิยมไปขอพรและเสี่ยงโชค แต่สิ่งที่ทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัลกลับไม่ใช่แค่ความน่ารักของคิวเท แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเขาก้าวลงจากรถที่คำชะโนด เสียงจากชาวโซเชียลและแฟนคลับของเจ้าตัวเอง หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ ชาวเน็ตทั้งชาวไทยและต่างชาติได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือด บางคนระบุว่าการรุมขายลอตเตอรี่แบบนี้เหมือนการคุกคามนักท่องเที่ยวทำให้ภาพลักษณ์ของคำชะโนดเสียหาย อีกหลายคนบอกว่า เคยไปคำชะโนดแล้วเจอแบบนี้เหมือนกัน ลงจากรถปุ๊บ ถูกรุมทันที น่ากลัวจนไม่อยากกลับไปอีก บางคอมเมนต์ถึงกับระบุว่าลอตเตอรี่ สิบ ใบ สามพันเก้าร้อย บาท นี่มันเกินไปแล้ว ทำแบบนี้อายแทนคนอุดรเลย และมีผู้ใช้โซเชียลบางส่วนแนะนำว่า คิวเทไม่จำเป็นต้องเกรงใจ สามารถปฏิเสธได้หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยจัดการ คำชี้แจงจากคำชะโนด คณะกรรมการคำชะโนดชี้แจงว่า จุดเกิดเหตุอยู่นอกพื้นที่ดูแล เป็นบริเวณวัดสิริสุทโธที่มีพ่อค้าแม่ค้าประมาณ สองร้อย ราย ซึ่งไม่ขึ้นตรงกับคำชะโนด ส่วนในพื้นที่คำชะโนด มีผู้ค้าลงทะเบียน หนึ่งร้อย ราย ต้องนั่งขายเป็นระเบียบและห้ามตื๊อ ทางคณะกรรมการแนะนำให้แจ้งเจ้าหน้าที่หากเจอการรุมขายหรือตั้งราคาเกินจริง ดราม่าครั้งนี้สะท้อนปัญหาการขายลอตเตอรี่เกินราคาที่คำชะโนด ซึ่งเกิดมานานแล้วแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา มาฟังเสียงจากคอมเมนต์กันหน่อย มาดูกันว่ามีมุมมองไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า นี่มันเกินไปแล้วนะ ขายลอตเตอรี่ สิบ ใบเกือบ สี่พัน บาท ทำลายภาพลักษณ์ท่องเที่ยวไทยหมดเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เคยไปคำชะโนดมา เจอแบบนี้เหมือนกัน แม่ค้ารุมจนแทบเดินไม่ได้ น่ากลัวมากๆ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า คิวเทน่าสงสารมาก มาด้วยความตื่นเต้น แต่เจอแบบนี้ต้องจัดการปัญหานี้ด่วนเลย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ราคาแบบนี้คือโกงชัดๆ หน่วยงานต้องเข้ามาควบคุม ไม่งั้นนักท่องเที่ยวหนีหมดแน่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เห็นใจคิวเทเลย ยิ้มเกรงใจ แต่ในใจคงอึดอัดมาก หวังว่าจะมีมาตรการแก้ไขจริงจังนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาคำชะโนด แต่เป็นปัญหาทั่วไปในแหล่งท่องเที่ยว ต้องจัดระเบียบทั้งระบบ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า แม่ค้าพวกนี้ทำเหมือนนักท่องเที่ยวเป็นเหยื่อ ต้องมีกฎหมายจัดการคนขายแบบนี้บ้าง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคำชะโนดเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่พฤติกรรมแบบนี้ทำให้เสียชื่อเสียง ต้องรีบแก้ไขด่วน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า คิวเทพยายามยิ้มรับ แต่คนดูอย่างเรายังรู้สึกแย่แทนเลย หน่วยงานต้องรับผิดชอบนะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า หวังว่าดราม่านี้จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงจริงจัง ไม่งั้นคำชะโนดจะเสียชื่อไปมากกว่านี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า โห ลอตเตอรี่ราคานี้แพงเกินไปมาก ทำร้ายชื่อเสียงคำชะโนดสุดๆ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เคยไปมา เจอแม่ค้ารุมเหมือนในคลิปเลย รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยจริงๆ คิวเทคงตกใจน่าดู มาเที่ยวแต่เจอแบบนี้ต้องมีคนรับผิดชอบบ้าง ราคาแบบนี้คือการเอาเปรียบชัดๆ หน่วยงานต้องเข้ามาดูแลด่วนเลย เห็นคิวเทยิ้มเกรงใจแล้วสงสารมาก ในใจคงรู้สึกอึดอัดสุดๆ ปัญหานี้มันเรื้อรังมานาน ต้องจัดการให้เด็ดขาด ไม่งั้นเสียชื่อหมด คำชะโนดควรเป็นที่ท่องเที่ยวที่น่าประทับใจ ไม่ใช่ที่ที่นักท่องเที่ยวกลัว นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าทำไมท่องเที่ยวไทยถึงมีปัญหา ต้องรีบแก้ไข คิวเทน่าสงสารมาก เจอรุมแบบนี้คงไม่กล้าไปอีก ต้องจัดการแม่ค้าเหล่านี้ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นจุดเปลี่ยน ให้มีการควบคุมราคาและพฤติกรรมการขาย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์นี้กล่าวว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เพราะมันสะท้อนถึงภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยโดยตรง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า คำชะโนดควรเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ความรู้สึกสงบ ไม่ใช่สนามขายลอตเตอรี่ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า สิบ ใบ สามพันเก้าร้อย บาท นี่เกินไปจริง ๆ ใครจะกล้ากลับไปเที่ยวอีกถ้าเจอแบบนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า อย่าคิดว่าแค่ยูทูบเบอร์เจอแล้วเป็นข่าวนะ คนทั่วไกเจอก็บ่นเหมือนกัน แต่ไม่มีใครฟัง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ต้องมีมาตรการจัดการชัดเจน ไม่ใช่โยนกันไปมาแบบนี้ เพราะมันกระทบต่อภาพรวมทั้งหมด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ถ้าไม่มีคนกล้าออกมาโพสต์ คงไม่มีใครรู้ว่าเรื่องนี้มันเรื้อรังมานานแค่ไหน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า น่าเสียดายคำชะโนดเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของไทย แต่กลับถูกทำลายด้วยความเห็นแก่ได้ของบางกลุ่ม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า หน่วยงานรัฐต้องเอาจริง อย่ารอให้เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกจนไม่มีใครอยากมาเที่ยว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า คนขายควรรู้ว่าการบีบบังคับลูกค้าแบบนี้คือการทำลายอนาคตของตัวเองด้วย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นจุดเปลี่ยน และเป็นบทเรียนให้หลายที่ได้จัดระบบใหม่ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า คิวเทโชคดีที่ยังใจเย็น แต่คนอื่นอาจไม่โชคดีแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ราคานี้เรียกว่าโก่งราคาแบบไม่เกรงกลัวใครเลย ขนาดคนไทยยังรับไม่ไหว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถ้าอยากให้ต่างชาติกลับมาเที่ยว ต้องเริ่มที่การจัดการพฤติกรรมพ่อค้าแม่ค้าก่อน คอมเมนต์นี้กล่าวว่า นี่มันอะไรกัน ลอตเตอรี่ราคานี้แพงเกินเหตุมาก ทำร้ายนักท่องเที่ยวชัดๆ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เคยเจอเหมือนกันที่คำชะโนด แม่ค้ารุมตื๊อจนรู้สึกเหมือนตัวประกันเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า คิวเทคงช็อกน่าดู มาเที่ยวแต่เจอแบบนี้ หน่วยงานต้องจัดการให้เด็ดขาด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เห็นคลิปแล้วรู้สึกแย่แทนคิวเท ยิ้มเกรงใจ แต่สถานการณ์น่าอึดอัดสุดๆ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ปัญหานี้มีมานานแล้ว แต่ไม่เคยแก้ ต้องมีกฎควบคุมการขายลอตเตอรี่จริงจัง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคำชะโนดควรเป็นที่ท่องเที่ยวที่น่าประทับใจ ไม่ใช่ที่ที่นักท่องเที่ยวต้องกลัว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ราคา สามพันเก้าร้อย บาท สิบ ใบ คือเกินจริง ต้องลงโทษคนที่โกงราคาแบบนี้ น่าสงสารคิวเทมาก มาเที่ยวแต่เจอประสบการณ์แย่ๆแบบนี้ ต้องรีบแก้ปัญหานะ ถ้าไม่จัดระเบียบ แหล่งท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์แบบนี้จะเสียชื่อหมดเลย คอมเมนต์นี้กล่าวว่า หวังว่าคลิปนี้จะทำให้หน่วยงานตื่นตัว และจัดการปัญหาการขายของแพงสักที